สวัสดีครับเรามาอยู่ในเพลงนะครับสุดใจเช่นเคยครับคลิปนี้ครูตั๋วจะสอนทีละคอร์ดแล้วก็ทีละท่อนเอามาดูท่อนแรกครับท่อนแรกจะเกาใน intro นะครับ intro ตรงนี้จะมีอยู่สี่คอร์ดนะครับคอร์ดที่หนึ่ง E minor คอร์ดสองคอร์ด C คอร์ดสามคอร์ด B minor แล้วก็คอร์ด C คอร์ด E minor นะครับอ่าลักษณะการเกาจะเป็นอย่างนี้ครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และคอร์ด C ไปหนึ่งและสองและสามและสี่และ B minor สองและสามและ C แล้วก็กับ E minor อ่าต่อไปท่อนที่หนึ่งนะครับนะครับขึ้นโน้ตว่าอ่าขึ้นคำร้องว่าเพราะอยากมาหานะครับก็จะมีคอร์ด E minor นะครับคอร์ด C คอร์ด B minor คอร์ด E minor คอร์ด E minor แล้วก็คอร์ด C แล้วก็คอร์ด B แล้วก็คอร์ด E นะนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับอ่าครูตั๋วจะร้องฮัมนะครับอาจจะร้องไม่ถูกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอยากให้ทุกท่านได้จับประเด็นแล้วเอาไปฝึกร้องนะครับแบบนี้นะครับ สองสามขึ้นต้นมา เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทยคอร์ด C แล้วนะครับ B ไม่เป็นยังไง รู้สึกดีไหม E minor บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาคบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลัง จะมาใหม่ อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากเนาะนะครับเราเรียงคอร์ดไปเลยนะครับแล้วก็ P I M I A I M I หรือว่า ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม นะครับตามรูปแบบของคอร์ดนะครับต่อไปครับท่อนสองมันจะแบ่งเป็นท่อน B เนาะ นะครับตรงที่ร้องว่าครูตั๋วจะแยกมาเป็น บี หนึ่ง แล้วกันนะครับเพราะว่าท่อนนี้จะซ้ำหลายทีนะครับ จึงมาตามห่วงอารมณ์ตรงนี้เนาะอ่าก็จะมีคอร์ด C นะครับ A minor คอร์ด บี เซเว่น นะครับสองทีนะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ามาลองท่อน บี หนึ่ง ครับขึ้นต้นว่าจึงมาตาม จึงมาตามพ่วงอารมณ์ A minor ครับผสมกับความคิดถึงกัน บี เซเว่น อย่ารำคาญกันเลย นะเธอจ๋า อ่า ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่อน เอ สอง เอ สอง ก็จะเหมือนท่อน เอ หนึ่ง นะครับแต่ความคำร้องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับมาดูนะ อ่า พ่ออยากจะร้องท่อนนี้นะครับ คำควรให้ปานจะนี้นา เจ็บปวดนักหนา รันทดนักหนา หัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย พอเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตมันล่องลอย ไม่มีใครคอยอยู่อย่างเงาหงอย สงสารตัวเองเสมอ ต่อไป นะครับท่อนต่อไปก็จะเป็น บี สอง นะครับ ที่ว่าจึงมาตามพวงเห็นไหมครับมันจะซ้ำกันผสมกับความคิดถึงกันอย่ารำคาญกันเลยนะเธอตานะครับเราจะแบ่งเป็นอย่างนี้เนาะถ้าสมมุติว่าท่อนมันเหมือนกันให้เป็น เอ หนึ่ง นะครับ ท่อนเหมือนเหมือนกันกับ เอ หนึ่ง ก็คือ เอ สอง นะครับเหมือนกันกับ B B มันไม่เหมือนใครเนาะแต่ว่ามีท่อนไหนมาเหมือน B ก็แสดงว่ามันมี บี หนึ่ง และก็ บี สอง นะครับอ่า จึงมาตามพวกอารมณ์นะจึงมาตามพ่วงอารมณ์นะครับ บี สอง ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า อ่าต่อไปท่อนนี้นะครับก็จะเป็นโซโล่นะครับโซโล่ตรงนี้ ก็จะเล่นอ่าคล้ายๆอ่า intro นะครับแต่ว่ามันจะเล่นสองรอบเนาะมี E minor นะครับ แล้วก็มี C มี B minor ซ้ำไปแล้วก็ E minor แล้วก็ซ้ำรอบสอง E minor C B แล้วก็ E minor อ่า แล้วมันก็จะมาเข้านะครับท่อนฮุกท่อนนี้นะครับ ท่อนฮุกก็จะมี E minor D นะครับ B minor นะครับมีคอร์ดสองจังหวะด้วยนะนะครับ D กับ B minor นั่นเองก็คือ D และสองและหนึ่งและสองและแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ A minor นะครับ E minor นะครับ E minor นะครับ D กับ B ชิดกันเหมือนเดิมนะครับ A minor แล้วก็ บี เซเว่น สุดท้ายจะจบด้วย E นะครับอ่ามาซ้อมพร้อมกันเนาะตรงใช่รักไม่รักนะครับอ่ามาใช่ <coughs> ใช่รักไม่รัก ใช่หลงไม่หลงซ่อนสองครั้งไอ้ซอกลืม ในจิตในฝัน อยากอยู่อย่างนั้น ไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข อารมณ์มันลึก จะเก็บเธอไว้ให้ลึกบีเซเว่น สุดใจ อ่า ต่อไปนะครับคำว่าลงว่าสุดใจมันก็จะเป็น intro สองเนาะ intro สองก็จะคล้ายๆ intro หนึ่งนะครับซึ่งมีสี่คอร์ดเหมือนกัน หนึ่ง E สอง C สาม B แล้วก็สี่ E minor นะทีนี้ครูตัวจะข้ามไปเลยนะครับทีนี้ มาดูนะครับท่อนนี้จะเป็นท่อน เอ สาม นะครับ เอ สาม คืออะไรก็เหมือนกับ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับ ซึ่งขึ้นต้นท่อนว่าพ่ออยากมาหา มาเพื่อจะถามไถ่ก็เหมือนกันนะครับก็คือเอาคอร์ดทางเดินคอร์ดเหมือนเดิมแต่ว่ามาเปลี่ยนเรื่องเล่าใหม่มาเปลี่ยนคำใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น บี สาม บี สาม คืออะไรเราตามมาแล้ว ท่อน B คือจะร้องขึ้นว่าจึงมาตามห่วงอารมณ์ใช่ไหมครับอ่าเนี่ยลักษณะการเล่นนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเราดูออกอยู่แล้วล่ะท่อนไหนคือท่อน เอ หนึ่ง นะครับท่อน เอ หนึ่ง จะมีจึงมาพ่ออยากมาหานะครับตรงนี้มันจะขึ้นพ่ออยากมาหาพ่ออยากจะร้องแล้วก็พ่ออยากมาหาอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าท่อน บี สอง จะร้องว่าไงจึงมาตามพ่วงอารมณ์นะครับจึงมาหมดเลยจึงมาตามพ่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะครับซึ่งมีท่อนฮุกท่อนฮุกจะร้องครั้งเดียวนะครับใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลืม ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธออ่าแค่นี้เอง นะครับแล้วก็สุดท้ายก็นะครับจบเป็นแบบอ่าท่อน บี สาม นะครับจึงมาตามพ่วงอารมณ์นี่แหละนะครับก็เพลงนี้ก็จะวนไปลักษณะอย่างนี้นะครับอย่าลืมนะเพลงนี้มีอยู่ประมาณสี่ท่อนนะหนึ่ง intro นะครับสอง A นะครับ สามนะครับ B นะครับสี่ก็คือโซโล่ นะครับห้าก็คือหก นะครับมีอยู่ห้า ห้า pattern แล้วกัน มีอยู่ห้า pattern มาทางคอร์ดเนาะอ่าเอาไปลองไปฝึกดูนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าครูตัวจะพามาฝึกนะลักษณะการซ้อมทั้งเพลงครับจะฝึกซ้อมอย่างไรแล้วก็มีวิธีฝึกไปอย่างไรนะครับมาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ